อ่ามาดูวิธีนุ่งสบงนะ ผ้าสบงจะอยู่ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูก่อนว่า มันนุ่งยังไงนะสำหรับพระใหม่ บวชวันสองวันแรกยังงงๆอยู่ มันจะทำการอ้อมหลังเราเนี่ยอยู่แนวนี้อ้อมจากข้างหลังเราเข้ามา ด้านหน้าจะพับ เป็นจีบสลับฟันปลาอย่างนี้ลงมาเรื่อยๆ อ่าวิธีสังเกต ที่ตัวผ้ามันจะมีด้านนอกและด้านใน ดูที่มุมผ้า อันนี้เห็นไหมมุมผ้าลองเอามือลูบดูตรงรอยเย็บเนี่ย ปึ๊บ มันจะเรียบไปเลย อันนี้คือ ด้านนอก อ่ะกลับมาดูอีกฝั่งนึง ถ้าเราเอามือลูบดูเนี่ยมันมีรอยพับอยู่รอยพับ เห็นไหมมันจะสะดุดสะดุดอย่างนี้คือด้านในเอาไว้ด้านในอ่ะ มันก็นุ่งเลย ถ้าอธิบายผืนใหญ่มันจะมันจะลำบาก ก็เลยอธิบายเป็นกระดาษ อ่ะรู้ด้านนอกด้านในแล้วก็ห่มเลย ปึ๊บอ้อมตัวเราอย่างนี้ เอาปลายผ้ามาชนกัน นะแล้วเราก็พับ พับให้มันได้อย่างนี้ จีบสลับไปเรื่อยๆ ใช้สองมือช่วยกันประคองไป ความกว้างตรงนี้ตามความเหมาะสม ก็จะประมาณใหญ่กว่าฝ่ามือเรานิดนึง อันนี้ไม่ซีเรียสนะ สลับฟันปลาไปเรื่อยๆ พยายามให้ขอบมันเท่ากัน จัดตรงนี้ให้อยู่กลาง กลางตัว ทีนี้ความยาวเนี่ยความยาวตรงปลาย เราจะเอายาวเท่าไหร่เราก็ปรับ อ่ะพอเราได้ตำแหน่งที่ เหมาะสมแล้ว ตัวนี้เป็นประคตเอวคล้ายๆกับเข็มขัด ดูนะเดี๋ยวนี้มันจะมีแบบมีซิปให้ด้วยอ่าฝั่งที่มีซิปไว้ด้านบน รัดไปที่เอว นะอ้อมมาด้านหลัง รัดไป ปึ๊บ อ่ามาดูด้านหน้าเป็นเงื่อนพิษลอด ซ้ายทับขวา ซ้ายทับขวาช้าๆนะ วน หนึ่ง วน สอง อย่างนี้ เอาขวาทับซ้าย วนหนึ่ง วนสอง ลูดเข้า ไม่ต้องแน่นมากนะ แล้วก็เราก็มาดึงตัวใน นิดนึงอ่ะ มันจะคลายตัว จะพอดีพอดีแล้ว จริงๆอันนี้มันจะยาวนะ ก็เลยเอาไปม้วนแบบคล้ายๆเชือกลูกเสือ จริงมันจะยาวมากเลย ม้วนเข้ามาให้มันสั้น มันจะได้ไม่เกะกะ จากนั้นเราก็ถอดผ้าเช็ดตัวด้านในออก เมื่อเราถอดออกแล้วก็มาจับจีบ ให้สวยงาม ทีนี้ระดับความสูง ถ้ามันสูงไปหรือต่ำไป เรามาขยับตรงนี้ ขยับขึ้นหรือดึงลง ประมาณนี้ อันนี้เอาง่ายๆก่อนสำหรับพระใหม่นะ มันจะมีแบบพับตรงนี้ด้วยเพื่อความสวยงาม อันนี้เอาอย่างนี้ก่อน อย่างนี้ก็โอเคแล้ว อยู่แล้ว ทีนี้ เดี๋ยวมานุ่งตัวนี้ ตัวนี้เรียกว่า อังสะ ลักษณะนี้ ถ้าใช้คำศัพท์ง่ายๆ มันจะใช้คล้ายๆเสื้อกล้าม เสื้อซับใน วิธีสังเกตมันจะมีกระเป๋าอยู่ ฝั่งด้านขวากระเป๋าจะอยู่ขวามือ ทีนี้ เราแบะฝั่งซ้ายออก เห็นไหมมันจะสอดเข้าไป สอดเข้าไปฝั่งซ้าย มือขวาทะลุออกไป หากระเป๋า หัวเราก็ตามมือไป หัวเราก็ทะลุตามมือขวาไป อ่า อันนี้นะ ด้านข้าง ปึ๊บ ด้านข้างจะอยู่อย่างนี้ มือขวาจะล้วงเข้ามาที่กระเป๋า อย่างนี้ อ่า แสดงว่า ถูกแล้ว เนี่ย ด้านซ้ายจะเปิดโล่งอย่างนี้ ประมาณนี้ มันจะมีหลายแบบ แบบไฮโซจะมีซิปเยอะๆ อันนี้แบบธรรมดา ก็วิธีนุ่งก็ประมาณนี้นะสำหรับพระที่บวชวันสองวันแรกจะงงๆอยู่ ไม่กล้าถามพระรูปอื่นก็ลองดูแล้วก็เปิดทำตามอีกรอบหนึ่งไม่ได้ยากมาก นะ วิธีพับก็พับแค่นี้สลับฟันปลาไปให้มันจีบเท่าๆกัน โอเค